พร้อมยัง พร้อม เอาเที่ยวเดียว สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยวันที่สิบสามวันสงกรานต์นะครับแต่ใหญ่ยนต์ ก็ต้องเปิดดูแลรถยนต์หลายคันที่ได้นัดหมายไว้ เพราะว่าระยะเวลาของวันหยุดนั้น แต่ละคนที่อยู่ไกล หาวันหยุดได้ยากเราจำจำเป็นต้องสำรองช่างไว้หนึ่งท่าน ไว้ดูแลรถ ไกลๆนะครับ รถคันนี้ตั้งแต่เข้ามาผมบอก หัวฉีดมีปัญหา เจ้าของรถก็บอกรถผมไม่เคยเป็นอะไร <laughs> ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วเป็นไงฮะอ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีปีใหม่ไทย
ครับ
แนะนำตัวเองอะ
เอ่อประมูลครับ
มาจากไหน
มาจากพยุหะครับ
อยู่หาดคีรี
ครับ
รถเป็นไงอาการ
ก็มันวิ่งแล้วมันเขกๆเสียงมันมัน
รถเสียง
อ่ามันไม่ค่อยลื่น <laughs> อ่าแต่มันก็วิ่งปกติ
อืม
ครับ
ผมบอกว่าควันดำมันไม่เชื่อผมเนี่ยที่แรกอะเป็นไงดำไหม
แต่ <laughs> ก็ดำครับดำ
อืม
ครับ
ถ้าเจอด่านเนี่ยโดน
โอ้
อ่าล็อกรถแน่นะเขาบอกเขาอ่ะ
เหรอ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เจอนะด่านก็
ถ้าเจอด่านควันดำเนี่ยเขา
อ๋อ
เขาติดสติ๊กเกอร์แล้วห้ามใช้รถเลยเหรอถ้าดำแบบนี้
อืมครับครับ
เดี๋ยวจะแก้ให้ประมาณตั้งหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ทดสอบภาคสนามดูนะครับ
อืม ครับครับ
ไปเที่ยวไหนสงกรานต์
ยังไม่รู้เลยครับ เพิ่งกลับมาถึงเมื่อคืนตีหนึ่ง
ไม่มีใครทำให้
การทดสอบควันดำอีกครั้งก่อนกลับบ้านนะครับอ้าวเบิ้ลเลยครับ อ่าอีกเที่ยว ต้องไปแจ้งความโรงพักนะใหญ่ยนต์ขโมยควันดำไปหมดแล้ว ควันดำไม่มีแล้วเหลือแต่เดี๋ยววิ่งไว้เขาเมาของเก่ามันล่อนออกมา
เรียบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ โตโยต้าวีโก้หลังจากเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ควันดำ หายสนิทแล้วนะครับ การทดสอบภาคสนามเจ้าของรถเท่านั้นจะเล่าสู่กันฟังนะครับเป็นไงครับการขับขี่
ก็ดีขึ้นครับ รู้สึกลื่น
การเข้าเกียร์และเสียงเกียร์เฟืองท้ายเป็นไง
เอ่ออันนี้ มันลองลองยังไม่เยอะ
อืม
ต้องต้องเอาไปใช้งานจริงดูก่อน
อ่า
ครับ
ตอนนี้เราเข้าเกียร์ง่ายกว่าเก่าไหมตอนนี้
เข้าเกียร์
สังเกตหรือเปล่า
ก็ไปไม่ไกลไงไปยังไม่ไกลต้องต้องใช้งานสักพักหนึ่งก่อนครับ
ไม่ไกล อัตราเร่งเป็นไง
อัตราเร่งก็ดีดีขึ้น
ดีขึ้น
ครับ
ตอนเสียงเครื่องยนต์ที่ก่อนเข้ามากับตอนนี้เป็นไงเสียงเครื่องยนต์
อ่า ก็แตกต่างครับเงียบเงียบอ่าเงียบเงียบ
แตกต่าง เสียงมันเงียบขึ้น
ครับ
ตอนมาเหมือนเข้าตอกนะ
<laughs>
อ๋อก็ก็ก็
อ่าครับ
อ้าว ช่วงปีใหม่เทศกาลปีใหม่ฮะอยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ใช้รถวีโก้รุ่นเดียวกับเรา มีควันดำก็ดีการขับขี่บนถนนก็ดี
อ๋อ ก็ มันยังไงเดีย
อย่างไรควันดำเนี่ยสมควรแก้ไขไหมอ้าว
เออ ใช่ครับ
ต้องแก้ไขควันดำ
ครับ
ต้องช่วยกันนะฮะ
อ่าครับผม
ส่วนการขับขี่บนถนนช่วงเทศกาลรถเยอะ
ก็ ระมัดระวัง
ต้องมาระวังต้อง
ครับ
อารุ่มมารวยกัน
ใช่ใช่
ครับ ถ้าต่างคนต่างใจร้อนเข้าหากันเดี๋ยวเกิดเรื่องแน่อุบัติเหตุต้องเกิดขึ้น
อืม
และทำให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนด้วย
ต้องครับ ครับ
ครับ อ้าว
ก็ให้ใจเย็นๆ
ครับ <laughs> อ้าวขอให้เดินทางปลอดภัย
ครับให้ใจเย็นๆกัน ครับผม
ครับสวัสดีครับ